สวัสดี สำหรับผู้ติดตามรับชม ช่องน้องใหม่ตอนนี้เด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแลงๆ สิพามาเบิ่งท่งไร่ท่งนา ท่งไร่ท่งนาบ้านเฮาเนาะจ้า มื้อนี้ก็ สิพาไปก่นจุจี จุจี ที่เกิดจากขี้ควายเฮาเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งชีวิตบ้านบ้านเนาะจ้ะ กุดจี่ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่ไง มันบ่ค่อยหลายคือยามมื้อเช้า เนาะ ยามมื้อแลงมันบ่มี เอานี่ดิ ก๋วยเตี๋ยว จุจีเนาะจ้ะจุจี นั่นดิ
เจียวมัน
อืม กุจีที่มันอยู่ในกองขี้ควาย ป๊าดตัวใหญ่
จีพี่บิ๊ก นี่นี่ตัวนึง
กุดจี่กุดจี่ ฝากกดไลก์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ช่อง B O บ้านนา Channel จ้า
ฝากซ่องน้องใหม่นะคะ
ฝากช่องน้องใหม่นำแหน่ บ่เคยเฮ็ด
ป๊าดพี่
ป๊าดกุดจี่
เห็นบ่
เอาไปคั่ว เอาไปทอดน้ำมัน เอาไปใส่แกงใส่หน่อไม้ก็ได้จ้า
แกงใส่หน่อไม้
หรือแล้วแต่ไผสิเฮ็ดจั่งใดกิน เฮ็ดได้หลายเมนู แต่สำหรับผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังจ้า มันเป็นอาหารอีสานเนาะ
นี่นี่นี่
ก็คือกันกับจิโป่ม จีนูนนั่นล่ะจ้า
นี่นี่
นี่ดิ พี่กาแฟ
อันนี้ ย่างไปหาไทยลงหน้า
นี่เด้นี่เด้ ป๊าดมันก็หลายอยู่เดะล่ะเนาะ
โอ้ฮ้อน นั่นนั่น
โอ้นั่นดิ ทับมันแล้ว จักอยู่ไสบาด นี่นี่ นี่นี่นี่ พู้นน่ะ
พุ่นพุ่นตัวนึง
สับไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วล่ะ
ตัวแย่เว้ย ขาดครึ่ง
นี่ดิ เจ้า
เดี๋ยวหนึ่ง ตัวน้อย นี่ อือหือ รู้หรอปะ
นี่ดิ
ไปไปเบิ่งควยไหม
นี่ละจ้าควายหนึ่งก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้า
ที่จริงมันก็หลายกว่านี้
มื้อนี้ก็ที่จริงถ้าเป็นยามเช้ามันก็จะหลายกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ นี่ล่ะค่ะ จุดจีอาหารอีสานบ้านนา นี่คือบรรยากาศตอนแลงๆ <laughs> มื้อนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆสิไปเฮ็ดอิหยังก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ